เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่ผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Until Dawn นะครับ ก็ได้ไปเช็คคอมเมนต์ใน Facebook ของ Channel มานะฮะมีคนอยากดูผม cast เกมนี้นะฮะ คือ ผมอยากจะบอกว่าผมอาจจะเล่นเกมแนวแนวอื่นมาให้ดูก็ ผมว่าแปลอังกฤษแบบเป็นช่วงๆอะนะ ผมไม่ได้แปลตลอดก็ไม่รู้จะชอบมันหรือเปล่านะฮะ แต่คือที่ยังเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยคือสงสัยว่า ใครอะไรยังไงใครจะตายใครจะรอดนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ขอบคุณนะครับผมก็ อยากรู้ว่าเรื่องนี้จะเรื่องจะจบลงยังไงนะฮะ ก็ไว้ตามดูแล้วกันครับ จะ เล่นจนกว่าประสาทจะรับไหวนะฮะ ผมไม่รู้มันจะน่ากลัวขนาดไหนเหมือนกัน โอเค ว่ากันต่อความเดิมตอนที่แล้วเมื่อ คู่ของไมค์กับเจสสิก้าแยกไปดูห้อง โดนจอร์จแยกเพราะไปทะเลาะกับ ใครเอมิลี่นะครับ คู่ของเอมิลี่กับแมทก็ไปตามกระเป๋าที่หายไป เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
<sighs> Exiled.
Sexile.
ได้หนีมาปลีกวิเวกกันสองคน
Ugh.
ซัดแน่นอน
How
ยอนอนอ
cabin anyway?
This cabin is the coziest, most romantic love den you will ever lay your eyes on.
ไอ้คู่นี้ก็เหมาะกันดีนะ
If we ever make it.
I have a feeling luck's on our side.
Play your cards right and maybe you will get lucky.
Hey, porn stars! Gonna need these.
Porn star?
I'd pay to see you.
Oh, gross.
Hey, I'm sorry to kick you out like that.
No worries, man.
Oh, I'm sure you'll find a way to entertain yourselves.
Mm-hmm. You have fun with the peanut gallery.
Oh, I almost forgot. Gotta fire up the generator so you can see where you're going. It's dark out there.
All right.
ต้องไปเปิดไฟก่อนด้วย
Roger that.
I think Josh was flirting.
เอาอีกแล้วเจ๊คนนี้นี่
Okay. You want to invite him up with us?
Wait, really?
What? No.
<laughs> แม่งตลกคือผู้หญิงก็พูดว่าแบบ ฉันว่าจอร์จต้องแอบชอบฉันแน่ๆเลย ผู้ชายก็เลยแกล้งแซวแบบอ้าวไปชวนเขาไปด้วยไหมล่ะ จะไปแซนด์วิชกันนะฮะ ผู้หญิงก็บอกว่าจริงเหรอ เอาจริงเหรอ ได้เหรอ <laughs> ผู้ชายก็แบบ เฮ้ย กูพูดเล่น อะไรอย่างงี้ มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรให้ดูไหม ไม่มีอะไรให้สำรวจเลย ใจเย็นได้ไหมล่ะเจ๊ ไอ้คู่นี้เป็นคู่ที่แบบเหมาะสมกันเพราะว่าแบบผู้ชายก็ดูแบบ กระร้อนกระล่อนผู้หญิงก็ดูแบบแรดแรดนะฮะ ใช้คำนี้จะแรงไปไหม <laughs> ดูแบบเป็นคนแรงๆด้วยกันทั้งคู่แล้วกันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ขอสำรวจก่อน แถวนี้มีอะไรให้หยิบไหม ผมไม่รู้ว่าถ้าสาดไฟฉายไปแล้วแบบไม่เจออะไรหรือเจออะไรมันจะมีผลหรือเปล่านะ
<sighs> Burr, it is freezing out here.
Now, that's something I can help you with.
And how are you gonna do that?
เขาบอกให้
I got a few things in mind.
ไปเปิดไฟก่อน ไอ้สองคนนี้นี่ก็จะซ้ำกันอย่างเดียวเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกือบพลาดแล้ว นี่
Not a lot of TLC for this place anymore. Kind of a bummer.
Private Property Washington Estate อ๋อ เป็นที่ดินของตระกูลเรานะครับ พื้นที่ส่วนบุคคล เอามาผิด นี่อะไร เสาไฟมั้ง อ้าวหนาวแล้วเธอ
Emily's as dumb as she looks.
นี่ก็ทะเลาะกับ เอมิลี่อีกแล้ว
She thinks she can cut in on what we got going on. Maybe if we're lucky, she'll try and follow us out here and get eaten by a bear.
คือจะแฟนเราแบบแสดงความแบบว่าเกลียดอีนั่นมาก เราก็จะแนวแบบสนับสนุนให้แฟนเกลียดเขา หรือว่าจะแบบห้ามปรามปรามแฟนหน่อยนะฮะ ผมขอปรามปรามแล้วกัน
Yeah, she's a handful. But maybe ease up on her. She's still kind of torn up from being dumb.
Hello? Not my problem, Mike, and not yours either.
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
No, I mean, of course not. I'm just saying it's not worth kicking her when she's down. Because I'd much rather spend my time getting down with you. You see what I did there? I did that for you.
Yeah, okay.
ก็พยายามบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขา ดีกว่า
But she better stay down, is all I'm saying.
ฝรั่ง นี่แม่งก็แบบ <laughs> เป็นคนแบบหาเรื่องอะนะ ไอ้ทางนี้
Huh. Guess this thing needs juice.
ต้องใช้ไฟฟ้า
Didn't Josh say there was a generator?
อ้าวเจอโทเทมอีกแล้วครับท่านผู้ชม จะเป็นอันดีหรืออันร้ายมาดูกัน สีน้ำตาลนะ อ้าวอาจจะมีคนตาย
Generator!
Oh, right. Got it.
Danger Totem ขอดูหน่อย อันนี้คืออะไร Danger Future Danger เพื่อแอชลีย์จะโดนต่อย อันก่อนหน้านี้คือเก็บมา โดนเผานะฮะ ถ้าผมสังเกตเนี่ย คนที่โดนเผาเนี่ยผมดำนะฮะ แล้วมีแผงคอที่เสื้อนี่อาจจะเป็นตัว เอมิลี่นะ ต้องระวังเอมิลี่และไฟซะแล้ว อันนี้ได้เมื่อตอนที่แล้วไม่รู้อะไร มีเก็บอะไรได้บ้างเนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่แซมไปแอบดูโทรศัพท์คริส แล้วคริสก็ไม่พอใจแซม โอ้นี่เปิดดูได้ด้วยนะ แปลกดี อันนี้อะไร แมทเห็นเอมิลี่กอดกับ ไมค์ แมทกับไมค์ก็ทะเลาะกัน แล้วก็อันนี้อะไร แมท side with เอมิลี่ ตอนเอมิลี่ทะเลาะกับเจสสิก้า แมทเข้าข้างแฟนตัวเองนะครับ เข้าข้างเอมิลี่ ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์เหล่านี้ เมื่อกี้แอชลี่จะถูกต่อย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อยที่ไหน ต่อยที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่มีอะไรให้สำรวจละ มีแค่ปั่นไฟอย่างเดียว เครื่องปั่นไฟ
All right. Let's see.
ทำไมต้องให้กดทุกอย่างด้วย
Boom. Nice one, Mikey.
ติดยัง โอเค ไฟติดแล้ว
You are a wizard.
ไปเชี่ย เขากลับเข้าไปดูใหม่ได้ไหม หายไปแล้ว แม่ง มันไม่ออกมาต่อยกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ผมว่าไอ้นี่ไม่ใช่คนร้ายแน่เลยอะ ถ้าเดินย้อนกลับไปจะเห็นอะไรมากขึ้นไหม อย่าเลย เสียเวลา ไปดีกว่า เรียบร้อยเปิดได้แล้ว
Zam! The gates shall open.
Pretty good, right?
Yeah, totally. No, this is awesome.
Oh, yeah. I bring the hit.
ส่องตูดแฟนเอาเปิดเพลงบิ้วอีก
You psyched yet? You don't look psyched yet.
I am so psyched right now.
<laughs> ตื่นเต้นหรือยัง
Adventure. A sexcapade.
Wow.
ผมไม่พลาดอะไรไปใช่ไหม ฮะ ทำไมมีเทป
Police tape.
From Hannah and Beth.
Think they'd clean it up.
Well, they never closed the investigation.
Okay, I'm getting the creeps now.
Respectful. I hope they are at peace. รู้อะไรบ้างแล้ว
It's all such a blur. Can barely even remember what happened.
Well, what I remember is that we played a stupid half-baked prank that probably got Hannah and Beth killed.
Hey, I mean, it's not our fault they ran into the woods.
Yeah. How could anyone have expected them to do a dumb thing like that?
ตัวเลือกเมื่อกี้มันบอกว่า เอ้ยเชี่ย เสียงอะไรวะ
Did you hear that?
ได้ยินจ้ะ
I heard
กูก็ได้ยินจ้ะ
something. Yeah.
เสียงคนกรี๊ดจ้ะ คือตัวเลือกเมื่อกี้มันเหมือนแบบว่าให้รื้อฟื้นว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าให้แบบ
Damn.
ให้เกียรติคนตาย
I don't think we can get up to the cabin with a path block like this.
Oh, no way am I going back to the lodge, aka Wax Museum, to drink hot chocolate with Emily.
โอ้โห ที่แบบนี้มึงจะมากันทำไมวะ
Fuck! Hey, Jessica!
Yep. Hey!
โอ้โห หน้าไม่แหกก็ดีแล้วแม่คุณ
Crap, you scared the heck out of me.
How do you think I felt? <laughs>
You didn't hit your head or anything?
เจ็บอะไรหรือเปล่า อะไร งี้
As far as I can tell, I still have all 7 of my limbs.
Yeah. Can you get out?
I don't know. I can hardly see anything down here.
Push the cart เอา jump down คือจะโดดลงไปหรือว่า push the cart push the cart อ๋อ คือให้ดันในรถข้างหลังเหรอ เดี๋ยวโดดลงไปดีกว่า ไม่ปลอดภัย
All right, coming after you. Just stay put.
อ้าว คาดกับไอ้นั่นอีกแล้ว
Handsome. Want to help me move this cart thing?
แม่งเอ้ย ดีนะผมตัดสินใจโดดลงไป
All right.
ไม่ขยับ
Help me move it. Help me move it.
ต้องช่วยกันสองคน
I imagined us grunting together. This is not what I pictured. <sighs>
คือนึกว่าจะได้หอบพร้อมกัน แต่ว่าไม่ใช่หอบแบบนี้ <laughs> คิดว่าจะได้ออกแรงทำอย่างอื่นนะฮะ ที่ไหนได้ต้องมาเอาตัวรอดในนี้ มันน่าเที่ยวตรงไหนวะ เอาจริงๆ อะไรเนี่ย เออใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Whoa, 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 whoa!
Oh,
โหดีนะกดทัน
<sighs> oh my gosh, are you okay?
Ah. Yeah. Yeah. I'm fine.
Whoa, Nelly.
นี่มีทางแยก
This place is giving me the willies. And not the good kind of willies.
Can I offer you a little comfort and reassurance?
<sighs> Let's save it for the cabin, Buster.
เจอโทเทม สีอะไร สีขาว โชคดี ใช่เหรอ สีขาวเหรอ ทำไมหน้าเยินอย่างนั้นน่ะ นี่เจสสิก้านี่ ใช่ไหม เป็นผู้หญิงถักเปีย ไม่ใช่แซมเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ทันดู อะไรวะ เจอของอีกแล้ว ทำไมมีเทียนอยู่ในนี้เยอะแยะ
Huh.
อะไรวะ
Weird place to hang.
ซิก้า
Purse.
It's
ของใหม่ด้วย
Wonder who's up here.
มีคนมาดูดยาอยู่แถวนี้นะฮะ ดูซิก้า
Whoa.
อะไรวะ
This place is
เป็นรูปหัวกะโหลก ไม่รู้แปลว่าอะไร บุหรี่
like historical.
Holy bat cave.
He's got to be Native American, right?
I don't think the miners were getting their arts and crafts on.
ว้าว
You all right?
Yeah. Close one.
I don't think this place is up to code.
Yeah, I'm thinking it's time to go.
น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยไม่น่าอยู่นานนะฮะ มีของให้ดูอีกแล้ว Danger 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 อะไร Danger หมดทุกอย่าง
This place is a real fixer-upper.
Area at risk. A map shows structure for the mine look like the owner was risk of คือดูแล้วอันตราย ไม่น่าปลอดภัยเลยในเมืองนี้นะ เสียงบิวมาอย่างดีแล้วจะมีใครตายหรือเปล่า
Finally, a little ray of hope.
รอดไป รอดหรือยังเนี่ยแม่งหลอกกูอีก ตรงนี้มีอะไรไหมจ๊ะ เอามีทางไปนี่ โทเทม สีน้ำตาล เอาตกลงไปตายด้วย รู้สึกเหมือนจะเป็นเจสสิก้า น่ากลัวจัง ตายกันได้สารพัดรูปแบบเหลือเกิน นั่นนี่แหละ ไปต่อไม่ได้ วันนี้ทางไปเคบิน อันตรายจัง
Well, well. When Josh said cabin, I felt like Abe Lincoln. <laughs>
<laughs> Wait till you see the Lincoln bedroom.
Oh, are you planning on getting presidential on me?
You want to take a ride on Air Force One?
นี่มัน วนกลับมาถึงไหนเนี่ย
All right, all right. Save it for the stump speech, buddy. Ooh, a telescope. Gonna look at the trees, gonna look at the clouds, gonna look at the cabin. Whoa.
เห็นอะไรวะ
You all right?
I just saw someone at the cabin.
จริงอะ
Okay. <laughs> Let me see.
แม่งหลอกกูอีก นั่น
Oh. Sampling the old eggnog again, babe? It's just us up here.
Maybe.
ไม่รู้กูเห็น แล้วกูกลัวด้วย
Hey, Jess. Stay close by.
มีหมา มี หมี
What's up?
This posting says there's some brown bears up here sometimes.
มีกวาง มันบอกอันตรายไหม
Michael, I have the best idea.
What?
Let's go hug a bear.
ฮักกะแบพ่อง
Come on, please. Come on.
หมีนี่
Not hug a bear.
Grizzly bear attack on human remain rare หมีไม่ค่อยทำอันตรายเรา แฟนบอกว่าไปกอดหมีกันไหม เชิญไปคนเดียวเลยจ้ะ ออกไปทางนี้นะ เชิญครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะเข้าใกล้กระท่อมที่ไกลกว่าเดิมและน่าสงสัยกว่าเดิมก็ขอหยุด gameplay เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ น่าจะเห็นเจออะไรกันมามากมายเต็มไปหมดแล้วเนี่ย มีโอ้โหสารพัดจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเบาะแสนะฮะต่างๆนานานะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็มาติดตามมันต่อไปครับว่ามันจะทำให้มีใครตายบ้างหรือเปล่าครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ